แล้วทำไมมันตัวสูงอย่างวะ หมอ
ชีวิตจริงก็ตัวสูงกว่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
แต่ทำไมกลายเป็นตัวแบบนี้ ทำไมกลายเป็นตัวอย่างเงี้ย
นำไปก่อนนำไปก่อน
เอาน้ำมา
บอกให้นำแต่
นำไปก่อนไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
อุ้ยตกใจหมด
หมอหมอมึงจำมึงจำ มึงจำทริคอันนี้เอาไว้นะถ้าเกิดว่าอะไรไฟกระพริบให้รีบหาตู้ โอเค
หาเตียงได้ปะ
แล้วทำไมมึงต้องพามากูมาปวดหัวทำไมอะแนวเฮี้ยนี่แล้วเหรอ
ชื่อกว่ายิ้มหมายเช่นนั้นอีกค่ะ
แบบแนวเฮี้ยนี่ยังไงก็ปวดหัวยังไงก็อย่างนั้น
ไม่ไม่เปิดหรอเชื่อกูไปกันต่อ
ใช่เมาส์มันเร็วมาก
แล้วว่ามันก็ไปปรับแต่ด้านข้างมันรู้จักด้านข้างไหม
โอ้ย อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไปไป
ตื่นหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรแต่แต่อย่าเสียเลือดก็พอ แต่แต่อย่าเสียเลือดก็พอ หาตู้
ไปพลอยไป
หาตู้หาตู้
อย่ามาแย่งแล้วมึงจะมาแย่งตู้กูทำไมเนี่ยหมอ
หาตู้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 
ว้าย โดนแล้ว
โอ้มึงมาแย่งตู้กูทำไมมึงอะอยู่หน้าตู้กูแล้ว
เอา
มึงกูอุตส่าห์ยกตู้นู้นให้มึงมึงวิ่งตามกูทำไม
เอา เอา <laughs> ตายหมดแล้วแต่ว่า
พลอยปรับอะไรนะพลอย
อ่ะ ก็
ปรับอะไรนะ
ปรับ ปรับความความไวของกล้องอ่ะ
อ๋อฮะ
อ่าฮะ
อือฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อือฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อือฮะ
อ่าฮะ
พลอยเจอจูออนเหรอพลอย
โอ้ย easy easy เลย
พลอยจะสิงร่างกูเลยเหรอ
เออกูเซ็งมึง แล้วทำไมกูยังเตี้ยกว่ามึงวะ
เรียกกับกูทั้งในชีวิตทั้งในเกมเลยมึงอะ
ทำอะไรอะโม
เป็นซ่อนแอบ
ยังไม่มีผีออกมาซะหน่อย โม โมโม
ครับ
หันหลังมาดิหันมาหันหลังมา
ทำไม
ไม่มาดูนู่น
จะมายืนมองอยู่เฉยๆจะไม่ช่วยหาอะไรเลยนะช่วยมาหากินหน่อยดิ
ยังคนเดินบนวอล์กอยู่เก็บเก็บด้วยเก็บด้วย
อะไรอ่ะทำไมมันมีไฟสว่างสว่างตรงนี้อ่ะ
เพราะว่ามันมีกุญแจไง โอ้ยกดยากชิบหาย โมแอบ
โอ้
โมแอบ
อย่าแย่งนะเว้ยอย่าแย่งนะเว้ย
โมแอบ
ไม่แอบหรอก คืออะไรอ่ะออกได้ยัง
ออกมาสักทีเถอะนะ
ออกมาดิมันหายไปแล้วก็ตั้งโอไปเร็ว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 
โออยู่ไหนอ่ะ
ถูได้ของมาฟรีด้วยด้วยดิ
โอ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ
ออกมาแล้วตามโอไปออกจากห้องแล้วแล้วผีจะออนข้างมึงตายห่า
ไอโออยู่ไหนอ่ะ
อ๋อมึงกลับหลังกลับหลัง
ทำไมกูมองไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยกูเล่นไม่เป็น
คน
ไม่จบก็ไม่เป็นไรเล่นกันต่อ
ไม่จบก็เล่นจนกว่าจะจบอะ
จะจบแล้ว มันเหนื่อยนะเล่นไม่จบอ่ะ
มึงก็รู้ว่าเราผ่านเหี้ยอะไรมาบ้างไอ้แมปแนวเหี้ยเนี่ย
เอาแล้วทำไมกูอยู่คนเดียวอีกแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นใช่อันนี้ถือว่าซอฟต์ๆมาก
อ้าว ซอแบบซอมากจากแบบที่เคยเจอมา
สบายแบบแค่นี้
ทำไมกูอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ
อยู่คนเดียวมันก็ออกมาแล้วเข้าใหม่เลยเว้ย
อาริกาโตะเลยครับ
เอ้ยเฮ้ยต่อยต่อยต่อย เอาหมอมาเนี่ยตามมากันเลยตามติดตูดเลยตามติดตูดเลยตามติดตูดเลย
ตามติดตูดใครอ่ะ
ตามติดตูดไอโออ่ะดูมันเร็วนะ
อุ๊ยตัวอะไรตามตูดไอโอไม่รู้อ่ะ
เข้าตู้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  เข้าตู้ โอเค
อ๋อได้แล้วใช่
อ่ะฮะออกได้แล้วมานี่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  มานี่มานี่
ใครอ่ะ กำลัง
เร็ว
ไปครับลูกพี่
คุณต้องรีบไปนะแล้วคุณตายห่า เร็วมานี่เร็วเร็วเร็ว
ไหน
เร็วเร็วเร็วจนมันเหมือนตึ๊บจัง
ไปไหนต่อ
ตามโอไปเลยเร็วตามโอไปตามโอไป
โอไปไหน
มึงไม่ดูอีโอเลยวะ เร็ว
กูรู้ มึงเข้าใจด้วยดิเฮียคนเล่นในคอมแล้วแบบมันอ่องๆอ่ะ
กูรู้
บางทีไอโอแม่งก็วาร์ปหายไปเลยมึงเข้าใจปะ
เน็ตมึงเอาวะเรา ประตูที่เท่าไหร่นะมันมีสิบห้ากับสิบหกอะ
ฟังเสียงเดี๋ยวกูฟังเสียง ไม่ไม่ไม่ได้ อ๋อ
สิบเจ็ดมีห้องล็อกด้วยวะลองเปิดดูไหม
ลองเปิดสิบเจ็ดเลย
แต่กูเดินเล่นเอง อุ้ยไอ้เหี้ย
โอเคขอบคุณ
แล้วเหลือเท่าไหร่นะ
มากกว่าครึ่ง
โอ้ เฮ้ยระวัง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 พี่ระวังไปในน้ำลงน้ำเลยครับ
ไปไหนอ่ะ
ลงน้ำไป
โดดลงไปเลยเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละกดเลยหาว่าวหาว่าวหาว่าว เออกดกดมาแล้วก็รีบขึ้นมาเลยเอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โคตรใช้งานนะ
ปล่อยกับพิมพ์สวยไปพิมพ์สวยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปพิมพ์สวย อันนี้ของแท้แล้วปะเข้าตู้เลย
ผีเชี่ยอะไรเปิดตู้ไม่เป็น
อ๋อผีมันไม่สนใจมันงั้นมันงั้นไปอย่างเดียว อุ้ย แอบตู้ครับแอบตู้
ไม่มีตู้
นู่นนู่นนู่นไปแอบนู่นไปนู่นนู่นไปแอบนู่น อ้าว อีบ้า
ไม่เป็นไร
มึงนี่แม่ง ตู้อยู่นู่นไปแอบไปแอบแล้วเนี่ยมันไปแอบเกือบตายอ่ะ สมหน้าตายหาไปแล้วมึง เมื่อกี้มันถึงอะไรอะ
ไม่สนใจ ต้องฟาร์มหายาบ้าง
มันไม่ใช่ยามันคืออาหาร
ก็นับเป็นยาไหม
อ๋อมันเป็นอาหารมันเป็นฟูเลือดไงมันเป็นอาหารเนี่ยมันเป็นอาหารวิทยา
เดี๋ยว ไอ้กูเตะไม่ทัน
อ่าโอเค คนเลย
ก็จะเอาชีวิตรอดจากพี่แกเนี่ย
そんなに足音を立てたらダメですよ。